รายการรถโรงเรียนเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
เออ มาเลยครับน้องๆ อ้าว โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย
นึกว่าจะมากรี๊ดสองซุปเปอร์สตาร์พิธีกรอย่างพวกเราสองคน
ผมว่าพวกเราเนี่ยก็คิดไปเองนะครับ น้องๆเนี่ยเขาต้องมากรี๊ดศิษย์รุ่นพี่สุดสวยเซ็กซี่ เสียงก็เพราะร้องเพลงก็เก่ง
เห็นเธอแล้วใจมัน
รถโรงเรียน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 
ประชานิเวศสถาบันการศึกษา มวลประชารวมใจไปสร้างสรรค์ วิสัยทัศน์กว้างไกลใช้นำทาง
เอาละ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รั้วโรงเรียนของเราวันนี้นะฮะขอต้อนรับนะครับ
ครับ
ศิษย์เก่านะครับมดกัลยานะฮะต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนมัธยมประชานิเวศ
ครับ เออโชว์เมื่อสักครู่นี้ที่ต้องแบบโอ้โหโบกธงปลิวไสวมันคืออะไรฮะเนี่ย
หน่วย color guard ค่ะ
คัลเลอร์
Color Guard
คือเหมือนกับว่าสร้าง
การ์ด
อืม
สีสันให้กับวงโยธวาทิตให้ดูสวยงามขึ้น
ครับ โอ้โห่นะครับ
นี แต่ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องราวนะของมดเวลาที่อยู่โรงเรียนมัธยมประชานิเวศกันดีกว่า
ครับ อืม นี่ได้ข่าวว่าเป็นแบบนักกิจกรรมแบบตัวแม่เลยนะ
โอ้ตัวแม่
ใช่
ต้องยกให้เป็นแม่เลย
เลยเหรอ
ก็ทุกอย่าง
เกี่ยวกับเรื่องราวของกิจกรรม
ดรัมเมเยอร์
ทำไมอ่ะ
ครับ
color guard ร้องเพลงทุกอย่างค่ะที่เป็นกิจกรรมของโรงเรียนก็ร่วมหมด
ทุกอย่างเลย
แต่ที่พิเศษกว่านั้นนะทำให้รู้สึกว่าเธอคือนักกิจกรรมตัวจริงคือทุกวันนี้นะฮะโรงเรียนนี้นะฮะยังใช้เสียงของเธออยู่เลย
ครับ ครับ โอ้ของประชานิเวศฝั่งปฐมใช่ไหม
รู้ไหมว่าคืออะไรจำได้ไหมครับมด
อ๋อ
ก็จริงๆเทปอัลบั้มแรกไม่ใช่ ทรี จี นะ
อ่า
เป็นอัลบั้มมดมัธยมประชานิเวศ
ยังไงอ่ะ
ก็คือเป็นเพลงโรงเรียนเพลงพระราชนิพนธ์อาจารย์เขาก็อัดเสียงมดลงไปในเทปคือเหมือนแบบว่าเหมือนนักร้องออกเทปอ่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ตอนนั้น
เออ
แล้วก็
คือมดออกอัลบั้มยังยังไม่ออกด้วย
ยังไม่ออกแล้วก็เปิดในโรงเรียนทุกวันแบบว่าให้นักเรียนได้ฟังกันได้ฟังเพลงโรงเรียนของตัวเอง
เออ แล้วต้องบอกว่าจนทุกวันนี้นะฮะเพลงมาร์ชเพลงนี้ที่มดร้องไว้เนี่ยนะเขาก็ยังคงใช้อยู่เลย
เออ
ประชานิเวศสถาบันการศึกษา
รู้ไหมครับว่าใครเป็นคนร้องเพลง ไม่ทราบเหมือนกันครับ
หนูไม่ทราบอะ ค่ะ ไม่รู้ว่าใครร้องค่ะ
ค่ะก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นคุณครูมัธยมนะคะ ฝั่งมัธยมนะคะเป็นผู้ขับร้องอะค่ะ
กิจกรรมหลักของเขาเนี่ยคือการร้องเพลงนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าร้องทั้งวี่ทั้งวันเลยใช่ไหมคือ
เขาเรียกจากว่าเริ่มมาจากหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะร้องได้จนอาจารย์เริ่มสอนอาจารย์นงนุชอะค่ะ
อ่าฮะ
เขาเป็นคนที่แบบว่าเออเป็นคนที่ชอบเล่นกีตาร์เป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวของอาจารย์เขาชอบร้องเพลงแล้วก็เป็นคนเล่นเล่นดนตรีอะไรเงี้ยเขาก็เห็นเราแบบว่าร้องเพลงในวิดีทัศน์แต่ตอนเราร้องเนี่ยเราร้องแบบว่าร้องไม่ค่อยเพราะอะ
อืม อืม
ร้องแบบว่ายังไม่ได้รับการฝึกฝนเขาก็เลยว่าอยากให้เราไปประกวดข้างนอกเขาก็ให้มาเรียนทุกเย็นเรียนเพลงที่จะไปประกวดอะไรเงี้ยเขาก็จะมีจดหมายมาตามโรงเรียนว่าวันแม่มีประกวดนะวันพ่อมีประกวดวันยุวกาชาดมีประกวดเราก็จะเป็นตัวแทนโรงเรียนไปหลังจากนั้นก็จากประกวดไม่ได้รางวัลก็เริ่มได้ที่สามเริ่มได้ที่สอง
อืม
แล้วก็
แต่ว่าต้องมีรางวัลที่ภูมิใจที่สุดในการประกวดคืออะไรครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นเอ่อรางวัลชนะเลิศก็คือแบบเราได้ที่หนึ่งแต่ที่เราภูมิใจก็คือว่าเราไม่ได้ร้องคนเดียวเราร้องทั้งหมดประมาณ แปดถึงสิบ คนแล้วเป็นประสานเสียงแล้วร้องไม่ใช้ดนตรีร้องสด
อ๋อ เอาเป็นร้องเพลง
ใช่แล้วตอนนั้นก็แบบว่ามีความรู้สึกว่ามันมันต้องใช้ความสามัคคีอย่างสูงอะต้องซ้อมพร้อมกันทุกวันแล้วก็ได้รับโล่พระราชทานด้วย
อืม และจำได้ไหมตอนประกวดตอนนั้นเนี่ยตัวเองแบบ หน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ก็แบบว่า
ตอนนั้นมีการแต่งหน้าอะไรขึ้นเวทีเลยไหม
ไม่ไม่แต่งเลยก็เป็นเด็กใสๆธรรมดาผมสั้นติดกิ๊บสองข้างใส่ชุดยุวะกาชาดเพราะเป็นงานยุวะใส่ชุดยุวะ
ก็คือยังเรียบร้อยเนิร์ดอยู่ อ่าฮะ
แล้วก็มือสองข้างเนี่ยมีถือต้นไม้ด้วย ต้นไม้เล็กๆแล้วก็เต้นไปด้วยร้องไปด้วยร้องแต่ว่าเราไม่มีดนตรีนะ
โอ้ และยังจำตัวเองได้ไหมตอนนั้นอะ
เอ่อมีรูปค่ะ
มีรูปใช่ไหมครับ
ยังเก็บไว้อยู่ที่บ้าน
โอ้โหยังเก็บไว้แต่ว่าผู้ชมก็ไม่ได้ดูครับวันนี้เราเลยมีภาพมายืนยันครับว่ามดตอนนั้นเป็นยังไงครับ
จริงเหรอ โอ๊ยบ้า
เงยหน้าไป เฮ้ยร้องประกวดมันต้องโชว์อย่างนี้เลยเหรอ นี่ใครเธอเหรอ
พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ที่เรา
เฮ้ยเสียงเหมือนเสียงเหมือนตอนนี้เลยอะ
เพื่อวันหนึ่งจะ
ปฐมไหม
มีพลังแบบตอนนั้นเลย
บัน
เฮ้ยเรา
อะ
ลมหนา
อยากได้ อ่ะ
ว
แสดงว่าอาจารย์เอามา
และคอยเป็นร่มเงา
โอ้โหดูมด
รำ
ไว้เพื่อพวก
เรียบร้อยไหม
เดี๋ยวนี้เป็นมดตะนอยนะครับแต่ก่อนเป็นมดดำเลยนะ
เรา
เฮ้ยจะอยากดูมากเลยไม่เคยดูอ่ะ
ขอใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบ
สารด้วยนะ
ออกผล
รอนาน
ไม่ก็เดี๋ยวเพื่อนก็ขึ้นมาร้องใหม่
ให้เราทุกทุกคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
เฮ้ เฮ้ยต้อง
สุดยอด
ต้องขอบคุณขอบคุณจริงๆคือแบบตั้งแต่ออกรายการมาพุ่งตรงนะแบบ มันเป็นอะไรที่ภูมิใจอ่ะ
ขนลุกนะนี่คือรางวัลที่หนึ่งอะรางวัลภูมิใจแล้วอะ
มันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่ภูมิใจมันเป็นจุดเริ่มต้นอ่ะมันแบบ มันปลื้มนะอยากได้อ่ะ
อย่าร้อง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 
ไม่เคยดูที่ไหนเลยเพราะว่ามดเป็นคนที่แบบว่า กว่าจะได้มาร้องเพลงออกเทปเนี่ยคือเราประกวดมาเยอะแล้วก็แบบว่าทำเพลงไปเองไง
เออ เออ
ก็เลยแบบจะอินมากจะแบบภูมิใจมากเลย
อ่ะมดนะฮะก็ถือว่าเป็นนักกิจกรรมตัวยงเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องๆสมัยนี้นะฮะเขาจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้างไม่งั้นตามในจอมันอยู่ไปเลยครับ
สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าโรงเรียนมัธยมประชานิเวศเนี่ยนะครับผมนะฮะโอ้โหเป็นสถานที่ที่ผลิตนะฮะซุปเปอร์สตาร์มากมายเลยนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นมดกัลยาแต่นี่ยังเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะฮะยังมีทั้งทาทายัง ลูกทุ่งเงินล้านอย่างก๊อตจักรพันธ์ก็อยู่ที่นี่ด้วยรวมถึงนักร้องระดับซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกเลยบิยอนเซ่ก็มาจากโรงเรียนนี้เหมือนกันครับพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าโมครับไปดูของจริงกันเลยดีกว่าบนเวทีตอนนี้เลยครับ
ขอเสียงคนที่ยังไม่มีแฟนหน่อยแล้ว โอ้แม่คุณคนงามพี่ขอถามคนงามสามวัย พี่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ พี่ยังไร คนมาเป็นแฟนน้องนะ จะได้เจอตัวแฟนเที่ยวโชว์แม้จะก็เหนือใคร พี่ไม่เคยมีเมียไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดลาให้ชมงามน้องจงตรงใจตามด้านหลังครับ โปรดเมตตาสงสารให้ความรักที่เธอชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมียขอบคุณครับ
Oh yeah. Oh.
ก่อนอื่นเลยนะคะทารู้สึกเป็นเกียรติมากๆจริงๆค่ะวันนี้ดีใจมากค่ะ คนดูดูน่ารักมากโอ้ยแฟนคลับอยู่ตรงนี้ฮัลโหลลูกโอ้โหคนดูเยอะมากเลยสวัสดีผู้ใหญ่ทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เอาละค่ะถ้าอยากจะร้องเพลงไทยที่เป็นเพลงที่ทาชอบมาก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 เพลงต่อไปเนี่ยจะต้องสวยนิดนึงสวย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 นิดนึง
ขอน้ำตาเติมหัวใจหน่อยอย่างนี้มันค่อยดีหน่อยหนึ่งคำไม่ต้องมีมา